สวัสดีครับกวย Channel ครับผมครับก็วิถีบ้านๆของชาวกวยนะครับ วันนี้จะมาทำอาหารนะครับ วันนี้จะมีผัดไก่นะครับผมผัดไก่
หนูไปทำไม
ครับเดี๋ยวจะ ผัดไก่ให้เด็กๆนะครับผม ช่วง 6:30แล้วครับผมตอนนี้
เชื่อสิ
เดี๋ยวจะผัดให้เด็กๆเขากินกันครับ
ไม่ทิ้งโม
ตั้งกระทะครับผม
อ๋อลุงเงินประกันลงลุง ประกันลงลุงไหม แล้วเลย
ไม่มีน้ำมันครับ น้ำมันไม่มี ลงก่อนเดี๋ยวไปหาน้ำมันก่อน
ก็มาบุญเสียก็ได้จริงๆก็มาบุญเสียดี
ตอนนี้เรากำลังตามไปหาน้ำมันกันนะครับ เจอน้ำมันแล้ว
เจอน้ำมันครับอยู่คนละหลังครับ วันนี้กวย Channel นะครับจะปรุงอาหาร เป็นผัดไก่ครับผัดไก่
อาหารอะไร ผัดไก่
วิดีโอชัดหรือเปล่าไม่รู้ ไก่
ชัดแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
อาหารบ้านๆกินแบบบ้านๆโอ้เดี๋ยวก่อนให้กระทะมันร้อนก่อน
กระทะ ดูเครื่องปรุงวันนี้นะ
เครื่องปรุงก็ไก่ครับผมมีไก่
มีไก่ กับกระเทียมพริก
ครับผม ตอนนี้กระทะร้อนแล้วครับผม กระทะร้อนแล้วครับใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันครับนิดนึงครับน้ำมัน นิดนึง ยังไม่ได้ล้าง อันนี้ ล้างก่อนนะครับ
ใส่กระทะน้ำมันแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังล้าง ผักชี
ไปเลยครับ น้ำไม่ไหลครับก็
วันนี้น้ำไม่ไหล
เปิดไว้
ครับ จะมา
ครับเลยยังก็รออะไรครับ
ให้รักผักชี
ครับผมใส่พริกก่อนนะครับผมพริกกระเทียมครับ พริกกระเทียมครับผม ผัดก่อนนะผัดให้หอมก่อนนะ ผัดให้พริกกระเทียมหอมก่อนนะครับ น้ำไหลยังครับน้ำไหล
ไหลแล้วครับ
ชัดไหมครับวิดีโอชัดไหม
ชัดมากครับ
ชัดเหรอเปิดแฟลชไหมเปิดแฟลช โอ้ หอมแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่เนื้อเลยครับผมเนื้อไก่ครับผม ไก่ ผัดไปครับ
ดูครับ
ตอนที่ผัดไว้เราก็ ล้าง โอ้เต็มแล้ว ล้างก่อนครับ ล้างผักก่อนครับ เพราะว่าไม่ชัดแน่นอนลูกเอ้ยพอดู
ปัดแล้วนะครับนี่
มาปู่มาให้กำลังใจ กินไม่เป็น กินไก่ไม่เป็น เราถ่ายนี่เราไม่ต้อง เผ็ดเท่าไหร่ครับเราเด็กๆเราไม่กินเผ็ด
น่ากินมาก
ปรุงก่อนครับเครื่องปรุงกันครับ
มาดูตามหาเครื่องปรุงครับ
เครื่องปรุงครับเครื่องปรุง
จาน
ก็น้ำปลาฮะ น้ำปลาก่อนครับปลา ปลาเขียวนิดนึงฮะปลาเขียว ปลาเขียวเดี๋ยวเขียวปลาเขียวไป เค็มละ ซอสหอยฮะ ซอสหอยไปเลยครับ ซอสหอยเน้นซอสหอย ขาดไม่ได้ลืมไม่ได้ครับโอมามิครับ โอมามิโอมามิ
กลิ่นมาเลยครับ
เอาอีกไหม โอมามิ นิดนึงครับน้ำตาลหน่อยนิดนึงครับ ความหวาน ความหวานนิดนึง ความหวานนิดนึง โอเคครับประมาณนี้นะฮะ นี่ครับผมไป แล้วก็ปรุงต่อ ปรุงต่อเลยครับ ราดเข้าไปเลย ง่ายครับผม
กินบ้านๆสไตล์บ้านๆนะครับอันนี้
บ้านๆฮะ ผัดบ้านๆฮะ ผัดบ้านๆนะครับผมผัดไก่ฮะ นี่เราไปแช่ไว้นะฮะ
ใช่เพื่อล้าง
ล้างครับ ก็ถ่ายกวนสายบักกับถ่าย
มุ่งมั่นในการผัดมากครับกับข้าวมื้อนี้ฝีมือของพ่อนะครับ พ่อเรานะครับฝีมือเชฟระดับตำนานเลยนะครับนี่
เราดูว่าถ้าไม่มี ไม่ค่อยมีน้ำซดก็ น้ำตักน้ำตักน้ำ
ต้องเอาน้ำนะครับ น้ำเปล่า
น้ำกิน
น้ำจากโอ่งที่น้ำกินครับ
น้ำนิดหนึ่งครับ คลุกคลิก
เล็กหนึ่งครับ น้ำนิดหนึ่งเพื่อมันให้มีน้ำสดกินครับ ฝีมือของพ่ออร่อยนะครับ อร่อยมาก ให้ประมาณ20 ดาวเลยนะครับ ดูครับผัด
ผัดไปเรื่อยๆ ข้าวสุกหรือยังครับข้าวเดี๋ยวไปดูข้าวก่อน
เดี๋ยวเราไปดูข้าวก่อนนะครับ
ข้าวสวยนะครับข้าวสวย
ควันลอยมาเลยนะครับท่านผู้ชม
ข้าวสวยคนกวย กวยจะกินข้าวสวยนะครับผม นิยมกินข้าวสวยนะครับไม่นิยมกินข้าวเหนียวนะครับ ข้าวสวยร้อนๆครับข้าวหอมมะลิ ซุปอาเจียงครับซุปกวยครับผม
ดูนะครับท่านผู้ชม
ถือว่าอร่อยมากนะครับก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใบกะเพราครับผม
ใส่ใบกะเพราไป
กะเพราลงไป
ผัดกะเพราก็ต้องมีใบกะเพรานะครับอย่าขาด
แล้วก็ล้างหม้อ
ถ้าขาดไม่ใช่กะเพรานะครับ
คั่วให้เข้ากันครับ
มาผัดกันนะครับเราดู สีหน้าของเชฟกันนะครับ
ขึ้นได้เลยนะครับ
ผัดเข้าไป ดูควันดิท่านผู้ชม ดูควันก็อร่อยอยู่แล้วครับดูควัน มั่นใจ
หรือว่า ครับตรงนี้นะครับ ครับตู้กับข้าวสวยนะครับถือว่า สุดยอดมากนะครับ ครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดถูกใจติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ